KEERIN Channel ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ มาลอกนากับ Sumitomo SH สองหนึ่งศูนย์ นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านยามบ่ายๆนะครับ รถมากมายนะครับ วันนี้หลากหลายทั่วสารทิศนะครับ เรามาลอกนากันนะครับ สูงสูงนี่ก็ลอกให้มันได้ระดับให้เขาได้ทำนาได้นะฮะ ตัวนี้ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หัวโรบอคอปสวยนะครับตัวนี้ แต่เสียดายเป็นยางยางแปดนะครับ มีแต่รถดัดแปลงนะครับ ปัจจุบันรถตัวอิซูซุตัวนี้นี่ ทำมาช่วงล่างก็ คือทำมาวิ่งหลังถนนนะครับ แต่ก็ว่า ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแต่เจองานหนักๆก็อาจจะต้องมีเป๋กันบ้างนะครับ อาจจะมีสึกหรอมีเสียหาย เพราะว่าไม่ได้รองรับน้ำหนักมาเพื่อจะ ทำงานลักษณะกับงานโหดๆนะฮะ อันนี้หันหลังให้นี่เป็น ตัว ซูโม่นะครับ แต่ว่า เครื่องเป็นสองสี่ศูนย์เครื่องเป็น เอ็ม สิบ ซี นะครับ เอ็ม สิบ ซี Turbo ส่วนตัวนี้ ตัว พี โอ เก้า นะครับ ตัวนี้รถการ์ตูนนะครับ สี่ตักห้าตักนี่ก็ไปไม่เป็นแล้วนะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ หกล้อยาว ช่วงยาวไปหน่อยนะฮะ มีสโลทุกคันนะครับ อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ ฝนก็ทำท่าจะตก นี่ก็เข้าเดือนเมษายนนะครับ วันแรก ตอนนี้ทำงานก็อุณหภูมิอยู่ที่เกือบเกือบสี่สิบองศาเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะเทหรือเปล่า ลอกนาก็มีอุปสรรคนะครับ กับงานลักษณะงานดินนะครับ เพราะว่าต้องเอาดินในนานะครับ วิ่งออกไป ก่อนสีน้ำเงินนี่คือ หกล้อใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ นิยมน้อยลงไปนะ เพราะว่ามีรถหัวยาวออกมา
ประมาณกี่วันเสียโต้งเสร็จเนี่ยคร่าวๆให้ผมหน่อย
ถ้ารถเยอะนี่
เออรถเยอะหน่อยประมาณ
เต็มที่ไม่เกินสองวัน
เอออ่าลองดูได้
แต่ว่าแต่ว่ารถถ้ามันรถมันน้อยมันก็มีอุปสรรคเยอะมันก็สองสามวันนู่นแหละขั้นต่ำ
ได้ได้ประมาณนั้น
ไม่ได้ไปทำงานเหรอวันนี้
วันนี้พาแม่ยายไปหาหมอหมอนัดที่ที่ที่สระแก้ว
โอ้ถึงว่า
ครับ
ต้องอย่างนั้นแหละทำต้องวางแผนก่อนนะ
ครับครับ นอกจากว่าต้องให้เสียโต้งลึกสักสองสามเมตรเลยหลักกว้างสักสี่เมตรอะคลองจากนั้นไป
ได้เลยได้เลย
เออเอาดินออก
ก็เดี๋ยวเอาดินนั้นขึ้นมาถมก็ได้ตรงนั้นอ่ะเอาดินนั้นก็เหวี่ยงขึ้นมาก็ได้อืมเหวี่ยงขึ้นมาเลย
คุณเลือกผมเลยเนาะเออเออดูเอาเออ เดี๋ยวจะได้ไป เรื่องสายอย่างเดียว
ก็คลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ